KS-1C คือจรวดต้านอากาศยานที่สมเด็จฮุนเซนโวว่าจะใช้สอย F16 ของประเทศไทย KS-1C หรือชื่อในจีนว่า HQ-12 เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศของจีน ได้รับการพัฒนาให้มีขีดความสามารถระดับกลาง และครอบคลุมหลากหลายเป้าหมายทางอากาศ ทั้งเครื่องบินรบและขีปนาวุธนำวิถีบางประเภท ใช้เรดาร์ S-200 แบบเฟสแอเรย์สามารถติดตามเป้าหมายได้ประมาณ 50 เป้าหมายในระยะ 70 กิโลเมตร และตรวจจับได้ไกลถึง 120 กิโลเมตร โดยมีระยะยิงไกลสุดประมาณ 50-70 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับเป้าหมาย เพดานบินสูงสุดประมาณ 25-27 กิโลเมตร ระยะความสูงในการยิงของ KS-1C ต่ำสุดประมาณ 300 เมตร ซึ่งเครื่องบินรบ F16 ของไทยเป็นเครื่องบินที่มีความเร็วคล่องตัว และมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สามารถรบกวนเรดาร์หรือเบี่ยงเบนขีปนาวุธได้ หาก F16 ยิงขีปนาวุธระยะไกล เช่น AGM-88 JDAM หรือ AIM-120 AMRAAM KS-1C จะไม่สามารถตอบสนองได้ทันที